อุทกภัยน้ำท่วม จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2562 กิจตรงยามาฮ่าไม่ทิ้งกัน ในปี 2562 จังหวัดอุบลราชธานี เกิดอุทกภัยน้ำท่วม ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน บ้านเรือนได้รับความเสียหาย บริษัทกิจตรงยามาฮ่าอุบลราชธานี จำกัด พร้อมทีมงาน ลงพื้นที่ช่วยขนย้ายสิ่งของที่จำเป็นให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม มอบเครื่องยนต์อเนกประสงค์ติดตั้งเรือ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในการเดินทาง ลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม ดูความเสียหายที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปวางแผนและช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป บริการรถจักรยานยนต์รับส่งผู้ประสบภัยฟรี ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง มอบเสื้อแจ็คเก็ตให้กับจิตอาสา รับส่งผู้ประสบภัยน้ำท่วม มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ช่วยทำความสะอาดบ้านผู้ประสบภัยหลังน้ำลด